สวัสดีค่ะ พิมลี่ พิมนภา จิราพิญโยนะคะ อายุ 26 ปีค่ะ เสริมจมูกกับคุณหมอตุ๊ก เทคนิค Mor-Recon เป็นเวลา 2 เดือนแล้วค่ะสำหรับเทคนิค Mor-Recon นะคะ ก็วิธีนี้มันคือเหมือนเราเปิดจมูกขึ้น แล้วก็สร้างฐานจมูกใหม่ ใช้กระดูกหลังหูมาช่วยเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นกระดูกเราเลยอะมันแบบไม่ใช่ซิลิโคนอะมันคือของจริง มันคือ real มาก แล้วมันก็มนอะมีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ ซึ่งมันเข้ากับพิมมากๆเลย ใครที่พื้นฐานไม่ค่อยมีเหมือนพิมนะเทคนิคนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเสริมจมูกนะคะแล้วก็กำลังหาอยู่กำลังรวบรวมความกล้าอยู่นะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ พี่ๆทุกคนใจดีมาก คุณหมอใจดีมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็มีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ ทุกคนสวยขึ้นได้แน่นอน 100% นะคะ สู้ๆ